พี่น้องประชาชนชาวไทยตราบนานเท่านานค่ะ ในความสูญเสียและเศร้าโศกเสียใจนี้นะคะ สิ่งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนสามารถทำได้ก็คือ การสืบสานแนวพระราชดำริ และพระราชปณิธาน รวมถึงพระราชดำรัสต่างๆ ที่ได้พระราชทานไว้ให้กับปวงชนชาวไทยค่ะ สำหรับในขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยรถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
ภาพบรรยากาศนะคะของสองข้างทางนั้นก็เต็มไปด้วยความเศร้าสลดนะคะโดยมีประสบกนิกรได้หลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศแต่งกายไว้ทุกข์ และจากภาพที่เห็นนะคะเราจะเห็นถึงได้ว่าประสบกนิกรชาวไทยนั้นได้มีความจงรักภักดีรักเคารพและเทิดทูนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมากมายเพียงใด มากจนเกินคำบรรยายที่จะหลั่งไหลออกมาได้ทั้งหมดค่ะ
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะต่างมาร่วมกันส่งเสด็จด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความอยู่ดีมีสุขของประชาชนชาวไทยตลอดมาค่ะ ในช่วงเวลานี้พสกนิกรชาวไทยคงมีหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะและมาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายที่จะถวายแด่สมเด็จแม่ของแผ่นดินของชาวไทยทุกคนค่ะ
ขบวนรถเชิญพระบรมศพนะคะก็ได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ ซึ่งสองข้างทางนั้นก็จะมีบรรดาข้าราชการรวมไปถึงประสบกนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายด้วยกันค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรวมทั้งได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและประโยชน์สุขของประสบกนิกรชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคค่ะรวมถึงราษฎรที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศเสมอมาพระราชจริยวัตรอันงดงามและโครงการในพระราชดำริอันเป็นที่ประจักษ์ยิ่งแก่สายตาสาธารณชนทั่วโลกนะคะทำให้พระองค์ทรงเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงชนชาวไทยค่ะ พระอัจฉริยภาพรอบด้านและพระราชปณิธานเพื่อแผ่นดินที่พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตส่งเสริมอาชีพและความเป็นอยู่ของประชาชนในชนบทห่างไกลโดยเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกหนแห่งในผืนแผ่นดินไทยนี้นะคะ หนึ่งในน้ำพระราชหฤทัยสู่งานพัฒนาก่อให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ประจักษ์แก่สาธารณชนก็คือมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาต่อประสบกนิกรอันเป็นการส่งเสริมอาชีพขณะเดียวกันยังอนุรักษ์ทำนุบำรุงและส่งเสริมงานหัตถศิลป์พื้นบ้านในแต่ละภูมิภาคของไทยที่มีความประณีตงดงามหลายสาขาอาทิงานปั้นงานทอ งานจักสานให้เป็นมรดกคงอยู่คู่ชาติไทยและเป็นที่รู้จักในระดับสากลดุจสายใยแห่งแผ่นดินค่ะ นี่คือความรู้สึกนะคะที่พี่น้องประชาชน ถ่ายทอดออกมานะคะ เชื่อว่าเป็นความรู้สึกที่ ทุกคนนั้นมีความรู้สึกแบบเดียวกันค่ะ เพราะวันนี้นะคะเราก็ได้สูญสิ้นสมเด็จแม่ของแผ่นดินค่ะ แต่ว่าในวันนี้ก็จะยังคงเป็นวันที่เราทุกคนจะระลึกถึง พระองค์ท่านตราบนานเท่านานค่ะ
ขณะนี้นะคะขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนะคะได้ผ่านที่บริเวณด้านหน้าของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งบรรยากาศอันเศร้าสลดนี้นะคะเป็นสิ่งที่ทดแทนคำบรรยายทั้งหลายที่ประสบกนิกรชาวไทย ผู้ที่มีหัวใจดวงเดียวกันนะคะได้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจเหมือนกันและในวันนี้ก็ได้ร่วมใจกันแสดงความจงรักภักดีเป็นครั้งสุดท้ายที่จะถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของประสบกนิกรชาวไทยค่ะ ราชหฤทัยอันอ่อนโยน ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนะคะยังทรงระบุถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรภูฏานซึ่งได้รับการเสริมสร้างจากความผูกพันอันอบอุ่นระหว่างสองราชวงศ์ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้นำจากนานาชาติยังได้ถวายพระราชสักการะ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะได้ออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยไปยังพระบรมมหาราชวังนะคะ โดยจะเข้าทางประตูวิเศษชัยศรีประตูพิมานชัยศรีเพื่อ ถวายน้ำสรงพระบรมศพณพระที่นั่งพิมานรัตยาพระบรมมหาราชวังค่ะ จากนั้นก็จะเชิญหีบพระบรมศพนะคะ
ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการด้วยพระปรีชาและพระวิริยะอุตสาหะมาตลอดรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไม่ว่าจะเป็นโครงการในพระราชดำริทั้งด้านศิลปาชีพด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ด้านการสาธารณสุขล้วนก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า
ที่พี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศนะคะถึงได้จงรักภักดีเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน อยู่เสมอนะคะ และเชื่อว่าพระองค์จะอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยตลอดไปค่ะ
มีพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ต่อประสบกนิกรชาวไทยมากมายเพียงใด
อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะว่าในขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพนั้นประกอบด้วยรถยนต์ของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ตามด้วยรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ สำหรับรถยนต์ที่ใช้ในการอัญเชิญพระบรมศพวันนี้นะคะ ก็คือรถโวล์คสวาเกนนะคะ สีเทาคาดแถบสีฟ้า หมายเลขทะเบียน 1 ดเด็ก 0929 ค่ะ เป็นรถโวล์คสวาเกน T4 รุ่น V6 นะคะ แบบฐานล้อยาว เป็นที่รู้จักในชื่อเจมส์บอนด์นะคะ เนื่องจากเป็นรถพระที่นั่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโปรดใช้ในการทรงงานมาเป็นเวลานานค่ะ เป็นรถทรงงานที่แสนเรียบง่าย แต่ว่าสะท้อนวิถีแห่งความพอเพียงค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นรถพระที่นั่งคันสุดท้าย ที่อัญเชิญพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรครั้งเสด็จสวรรคตจากโรงพยาบาลศิริราช ไปประทับณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังค่ะ รถคันนี้ไม่มีการตกแต่งเพื่อเพิ่มความหรูหราใดๆนะคะ และยังคงสภาพเดิมจากโรงงาน ภายในรถมีเพียงโต๊ะเล็กๆค่ะ ที่ติดตั้งไว้สำหรับทรงงาน และระบบเครื่องเสียงเดิมที่ติดมาจากโรงงานค่ะ
ตลอดเส้นทางนะคะ เราจะได้เห็นพี่น้องประชาชนแต่งกายไว้ทุกข์พร้อมถือพระบรมฉายาลักษณ์แสดงความจงรักภักดี และมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ขณะนี้นะคะขบวนรถยนต์หลวงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ได้ถึงอย่างพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ รถยนต์เชิญพระบรมศพนะคะ เข้าสู่ประตูพิมานชัยศรีค่ะ